ดีครับเสียงหวาน ครับเสียงหวานด้วยครับเสียงหวานครับ เออ
ช้างที่เต้นอยู่หน้าคลิปคือชื่ออะไรนะคะ นี่นะคะ ช้างที่เต้นอยู่ต้นคลิปนะคะ ทุกคลิปนะคะ คือพี่ขุนเองครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวสามขุนนะคะ วันนี้ก็ก่อนอื่นนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ กล้วยนะคะ จากคุณแม่เบญจมาศนะคะ ที่มอบให้กับครอบครัวสามขุนแล้วก็ น้องช้างนะคะ เจ้าขุน เจ้าขุนงอแงค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศยามเย็นที่บ้านสามขุนนะคะ ท้องฟ้ามืดมาอีกแล้ว ตอนนี้ควานควานก็พาน้องขุนทองนะคะ ออกมาอยู่ข้างนอก เพื่อที่จะได้เก็บหลักทำความสะอาดนะคะ ส่วนข้างในก็ นู่นค่ะ ช่วยกันเก็บหลักทำความสะอาดกันอยู่ พี่แสนก็อยู่ห้องนี้ น้องภูมิก็เก็บหลักทำความสะอาดพี่แสน พี่ขุนยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ช่วงเย็น เพราะว่าพอดี พ่อรักนะคะ พ่อรักมันจะไปฝึกช้างอยู่ค่ะ ไปฝึกพี่เด่นชัยนะคะ เมื่อเช้าฝึกได้ถ้าเก็บของแล้ว เดี๋ยวมาดูว่ารอบเย็นนี้ฝึกอะไรอีกนะคะ เพราะว่าจะฝึกก่อนที่จะออกเดินนะคะ เดี๋ยวเย็นๆควานๆมา
เสียงหวานดี
ก็จะพาออกเดินกันอีกรอบ
ครับเสียง
ควานๆก็เก็บหลักทำความสะอาดนะคะ
เสียง
เดี๋ยวมาดูว่ารอบเย็นนี้ฝึกอะไรบ้าง
สูงบน บนสูงเนี่ยไม่เอา สูงบนบน บนสูง เอก เอกสูง เสียงสูงบนบน เออเสียงครับดีครับดี เออครับดีเสียงหวานด้วย เออจำลูกเออจำเออ
ว่ายังไงคู่รัก
ครับผม
ฝึกอะไรรอบเย็น
สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะครับที่ติดตามน้องเด่นชัยเนาะนะครับผมก็ หลังจากนะครับตอนเช้านะครับเราฝึกท่าเก็บของให้กับน้องเด่นชัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนเย็นนะครับ อ่าตอนเย็นนะครับประมาณบ่ายสามโมงควานรักก็ มาฝึกอีกท่านะครับมาฝึกอีกท่าให้น้องเด่นชัยนะครับคือจะให้น้องสวัสดีออกเสียง มีเสียงนะครับแม่แม่ นะครับ ก็จะให้มีเสียง ก็ตอนนี้รู้สึกว่าได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็จะมีการสวัสดีออกเสียงแล้วก็ย่อขาลงเนาะแต่ว่าเรายังไม่ได้ฝึกย่อขานะครับผมตามขั้นตอนก่อนตอนนี้ก็กำลังฝึกงวงให้ขึ้น ชูขึ้นแล้วก็ออกเสียงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแม่ๆว่ายังไง
เดี๋ยวลองมาดูนะคะ
ครับเสียงครับ เสียงหวานครับดี เสียงหวานด้วยสวยๆ เสียงหวานหวานครับเสียงหวานหวานหน่อยลูก เอาสูงบนครับเสียงหวานด้วยครับ ครับ
มีหลายเสียงมีทั้งเสียงหวานเสียงหล่อ
คือ คือช้างนะครับช้างที่แบบ ฝึกเสียงแบบนี้ยังจะไม่ร้องเอ๊ะทีเดียวนะน้องต่ายบางท่านอาจจะทำไมเสียงแหบจังทำไมอะไร คือการการที่เขาทำปากให้ออกเสียงนะครับเขายังไม่เก่ง เนาะยังไม่เก่งเขาก็จะประมาณนี้นะครับต้องรอดูที่เขาเป็นแล้วฝึกแล้วนานแล้วเขาจะรู้เสียงของเขาเอง
อืม
บางเชือกจะร้อง แบบนี้ก่อนนะครับอย่างเด่นชัยนี่จะร้องออกเสียงแหบๆนะครับ
อ๋อค่ะ
วันนี้ สองท่าครับ
สองท่าโอ้นักเรียนเก่งจังเลย
ครับ นักเรียนเก่งด้วยฉลาดด้วยครับผมครับ
ฉลาดด้วยคุณครูก็เก่งนะคะวันนี้เรียนสองท่าเลยฝึกออกเสียงด้วยนะคะแม่แม่
ครับสวย ดี สูง บนบน บนนี่ สูง ครับเสียงหวานครับเสียงดีครับดี เดี๋ยวครับดีเสียงครับดี เดี๋ยวลูก เออสูงครับเสียงหวานด้วยครับเสียงครับดี ครับลูกครับ เออ ก็จะมีมือตกบ้างมือขึ้นบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่าน้องยังไม่เก่งเนาะ นะครับผม เดี๋ยวแม่ๆจะได้เห็นตอนย่อขาสวัสดีแบบต่ำๆเนาะน้องต่ายเนาะตอนนี้เอาเสียงไปก่อนนะครับแน่ จะเล่นลูกจะเล่นอืมคุณ
ถือว่าเก่งนะคะเพิ่งฝึกครั้งแรกนะคะก็น้องก็
นะ ดู
เริ่มเข้าใจคำสั่งเราว่าให้ออกเสียง
ครับเสียงครับดี เสียงหวาน ครับ ลูกครับเสียง สูงบน บนบนสูงครับเสียงหวานดีครับ ครับเสียงหวานครับดี ครับลูก เออครับเสียงสูงบนบนบน สูง ครับเสียงครับ นี่ครับผมคือต้องคือเวลาเราสั่งครับ ต้องร้อง ครับต้องร้องแบบนี้นี่คือช้างสั่งได้นะครับผมแต่ถ้าครับเงียบ นี่คือช้างไม่รู้เรื่อง
อืม
นะครับถ้าช้างตอบสนองเราเราบอกว่า ครับ ช้างต้องร้อง ครับ ครับเอ๊ะแบบนี้นะครับตามสเต็ปเนาะ ไป
คือถือว่าน้องตอบสนองนะคะเพราะว่าเราสั่งเขาก็ร้องถึงเสียงเขาจะยังไม่ไม่ไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรนะคะ
ครับ ครับดี ครับเสียง ครับ ครับเสียงลูก
ถือว่าเขาเขาตอบรับเรา
ครับนิ่ง ครับเสียง ครับเสียงดีเสียงหวานด้วย เสียงหวานครับดี เออเก่งๆลูกเออ การปกคือต้องเป็นการสะกิดให้เขาบอกว่าเก่งเก่งลูกเก่งเหมือนเราแบบบอกลูกเราว่าโอ้เก่งลูกเก่งเก่งเก่งอะไรประมาณนี้นะครับ
อืมชมเขาชมเชยเขา
ชมเขาคือช้างจะเป็นสัตว์ที่ขี้ยอนะ
<laughs>
<laughs> ทุกเชือกเลยนะครับ แล้วก็
ถ้าเขาทำดีก็ต้องชม
ของกินนะครับของกินต้องมีให้นะครับไม่ว่าจะเป็นคือพูดง่ายๆว่าอุปกรณ์การเรียนเนาะนะครับก็อย่างเด่นชัยนี่จะชอบข้าวโพด
อ่า
กล้วยก็กินได้นะครับผมแล้วก็ น้ำตาลน้ำตาลก้อนเนี่ยครับน้ำตาลก้อนเรานี่ คือต้องมีให้ตลอดนะครับถ้าจะฝึกช้างเนาะเพราะว่าช้างชอบน้ำตาลมากๆนะครับผม
เวลาที่เขาทำแล้วเขาทำถูกเราก็ให้เขากินเขาก็จะจำ
ครับเสียงดี ครับ
ทำ
เสียงครับดีนิ่ง เออลูกเออเก่งเก่งเก่ง เก่งเก่งก็ฝึกไปเรื่อยๆครับผมเนาะ
เท่านี้ก็ถือว่าน้องเก่งแล้วค่ะที่เราสั่งครับแล้วแล้วเขารู้ว่าเราสั่งอะไรอะค่ะ
นะครับ
ถึงเสียงเขาจะยังไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรแต่เขารู้ว่าเราสั่งให้เขาครับ
ครับดีครับเสียงหวาน ครับเสียงหวานด้วยครับเสียงหวานครับ เออ
เก่งเก่งลูก
เออเก่งลูกเออเก่งเก่งเก่ง
พอได้เสียงแล้วก็ได้มือแล้วก็ย่อต่อไปแม่แม่ก็จะเห็นเวลาให้ของเด่นชัยเขาก็จะเด่นชัยสวัสดีครับเขาก็จะย่อไหว้นะคะ
ครับ เนี่ยป้าลูก สูงบน ครับเสียงหวานครับ เสียง ครับเร็วลูกครับดีแน่สูงบนครับเสียง สูงครับ สูงบนบนบนสูง บนสูงครับเสียงหวาน ดี ครับดี ครับดี ครับเสียงดี เออครับเสียงหวานดีครับ เออ
เก่งๆครับ
เดี๋ยวจะของ จะของก็อยู่นี่ดิ
เดี๋ยวตอนนี้ครูครูครูฝึกก็เริ่มมาแล้วนะคะครูแหลมก็มาแล้วเตรียมพาออกเดิน
ครับ ครับเสียงหวานครับดีนิ่ง ครับดีนิ่งครับเสียงครับ ครับดีเสียงครับ ครับลูกครับดี เสียงเร็ว เสียง นี่เสียงครับดีครับ เสียง ครับนิ่งครับดี ครับดีเสียง ครับ เออ เก่งแล้วเก่งแล้วเด็กชายเก่งแล้ว
ก็ถือว่าน้องน้องเรียนรู้เร็วนะคะ เดี๋ยวต่อไปควานควานเริ่มมากันแล้วครูฝึกเริ่มมากันแล้ว เดี๋ยวพี่เด่นก็จะได้ออกเดินอีกรอบนะคะ เราจะเดินเช้าเย็นเช้าเย็นเนาะ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นการเดินวันที่สองนะคะ ที่เดิน
ครับนี่
เขาเรียกว่าเดินออกจากหลักเนาะ
เสียง ครับเสียงหวาน เสียงหวานครับดี เออเก่งเก่งเก่งลูกเออเก่งเออ
อันนี้เขามีเสียงปากนะคะ อันนี้เสียงปากเนาะ
ครับเสียงปากเสียงออกจากปาก
เสียงปาก ออกจากปากนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ครูฝึกทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เด่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ แม่ๆว่า
ครับเสียงครับเสียงหวานครับดีครับเสียง
แต่ละวันเด่นเรียนถึงวันไหนแล้ว
ครับเด็ดครับเสียงหวาน ครับเสียงหวานนี่ครับ เออ
ค่ะ
เก่งเก่งลูกเออเก่งเก่ง
เดี๋ยวให้คุณครูฝึก
ครับ
ไปต่อนะคะ
เตรียมตัวแล้วครับ
เดี๋ยวจะพาเตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวออกเดิน เดี๋ยวระหว่างนี้พาไปดูเด็กๆบ้านสามขุนกันสักหน่อยนะคะ นี่พี่ขุน พี่ขุนเงินนะคะ มีมีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ทักมาถามหลังไมค์ว่า ช้างที่เต้นอยู่หน้าคลิปคือชื่ออะไรนะคะ นี่นะคะ ช้างที่เต้นอยู่ต้นคลิปนะคะ ทุกคลิปนะคะ ที่เต้นดนตรีเหมือนกันตึมอ่ะ คือพี่ขุนเองครับ เต้นเอวดีๆอ่ะพี่ขุนอ่ะ มีแม่ๆหลายท่านอาจจะสงสัยนะคะ ก็เลยทักเข้ามาถามนะคะ สุดหล่อต้นคลิปก็คือพี่ขุนครับ เจ้าของช่องเองครับ ตรงนี้เป็นที่นอนน้องขุนทอง ขุนทองออกไปผูกข้างนอกแล้วค่ะ ควานก็เก็บหลักทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็พี่แสนนะคะ พี่ขุนแสนล้านนะคะ ฝาแฝดเนาะ ฝาแฝดที่เดินคู่นะคะ กับเสี่ยว ดูทำเสี่ยว เสี่ยวพี่เด่น เสี่ยวพี่เด่น ดูดู แม่แม่ดูดู มาเลยมีเสียวเลยเนาะ แม่เจียว กวนมากค่ะพี่แสน ฝนจะตกอีกไหมนี่ เดี๋ยวฝนตกอึ่งอ่างจะได้เล่นน้ำอีกเฮ้อ ดูดูดู อึ่งอ่าง อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกเชือกนะคะ อีกเชือกของบ้านสามขุนนะโอ้มืดมาแล้ว น้องเล็กนะคะ น้องขุนทอง ออกมารออยู่ข้างนอกแล้วครับ คือตอนกลางคืนนี้จะให้นอนข้างนอก แต่ถ้าเราดูท่าว่าฝนจะตก เราจะพาเด็กๆเข้ามานอนข้างในนะคะ เพราะว่าข้างนอกนี้คือโดนแดดเนาะ โดนแดดไม่อับไม่ชื้นนะคะ พื้นที่หลักนอนเขาก็จะได้พัก มันจะได้แห้งด้วย นี่ครับน้องขุนทอง ขุนทองสี่ขวบครับ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงคลิปไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้กับครอบครัวสามขุนตลอดมานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ